สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำคอหมูย่าง ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด ใครจะทำกินหรือทำขายก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำนั้น ให้เราไปดูส่วนประกอบกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง คอหมู 1 กิโลกรัม รากผักชี 3 ราก พริกไทยขาวครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมจีน 10 กลีบ น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาแท้ 1 ช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะทำการโขลกสามเกลอก่อน ให้เราตัดรากผักชีลงไปแบบนี้ จะได้โขลกง่ายครับ แล้วก็เริ่มโขลกได้เลย พอละเอียดดีแล้วให้เราใส่พริกไทยลงไป โขลกต่อครับ พอพริกไทยละเอียดแล้วให้เราใส่กระเทียมลงไป แล้วก็โขลกให้ละเอียด พอละเอียดดีแล้วก็พอได้เลยครับ แล้วตักสามเกลอลงมาใส่ในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแท้ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน พอละลายเข้ากันดีแล้วก็ใส่คอหมูลงไปได้เลย คอหมูซื้อมาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้แจ็คล้างเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็พอได้แล้วครับ ใช้พลาสติกใส่แรปไว้ แล้วนำไปหมักไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา1 ชั่วโมงขึ้นไป หรือใครจะหมักข้ามคืนก็ได้นะครับ หมักหมูครบ1 ชั่วโมงแล้วก็นำออกมาจากตู้เย็นได้เลยครับ แกะพลาสติกออกได้เลย นี่นะครับ หมูของเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการย่างกัน นำตะแกรงมาได้เลยครับ ใส่ไว้บนตะแกรงได้เลย ชิ้นยาวๆแบบนี้เลยนะครับ วางลงไปทั้ง2ชิ้นเลย วันนี้แจ็คจะทำคอหมูย่างโดยใช้เตาอบนะครับ เปิดไฟล่างไฟบนอุณหภูมิ 190 องศา แจ็คได้วอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วครับ เปิดฝาออกได้เลย แล้วใส่คอหมูย่างเข้าไป อบเป็นเวลา 30 นาที ผ่านไป 30 นาที คอหมูย่างของเราสุกแล้วนำออกจากเตาได้เลยครับ โอ้โห กลิ่นหอมนะครับ นี่นะครับคอหมูย่างของเรา สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆคอหมูย่างก็ได้แล้วทีนี้เราไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันครับไปดูส่วนประกอบกันได้เลยพริกป่น 2 ช้อนโต๊ะน้ำปลาแท้ 3 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะข้าวคั่วป่นครึ่งช้อนโต๊ะต้นหอมซอย 1 ต้นหอมแดงซอย 1 หัว เราก็ผสมน้ำจิ้มแจ่วได้เลยครับ พริกป่น น้ำปลาแท้ น้ำตาลทราย น้ำมะนาวคั้นสด แล้วคนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไป คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากๆเลยครับสูตรนี้จะเป็นสูตรมะนาวสดนะครับ แล้วใส่หอมแดงซอยลงไป ตามด้วยต้นหอมซอย คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆตักแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆได้เลย พอทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาหั่นคอหมูย่างกันได้เลยครับ ฉ่ำมากๆสีสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีกันก่อน นี่นะครับ โอ้โห หั่นก็หั่นสไลด์นะครับหั่นสไลด์แบบนี้ นี่ดูเนื้อนะครับ จะคีบให้ดูเนื้อก่อน ยังร้อนๆอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับ เนื้อเขาจะฉ่ำๆแบบนี้นะครับคอหมูย่าง แล้วเราก็หั่นครับ หั่นสไลด์สไลด์ไปแบบนี้ สวยงาม นะครับ ลองชิมก่อนนะครับ จิ้มน้ำจิ้ม ไป เหนือคำบรรยาย อร่อยมากๆ เดี๋ยวแจ็คจะหั่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จัดใส่จาน นี่นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรมะนาวรสแซ่บสามารถทำกินหรือทำขายก็ได้นะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ